สืบเนื่องมาจากประเด็นที่น่าสนใจในวันนี้ เริ่มต้นโดยพระราชกรณียกิจของพระบรมวงศานุวงศ์ โดยเมื่อวานนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปในการทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดโสมนัสวิหาร และวัดสุทัศน์เทพวราราม และในโอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา และเจ้าคุณพระสิรินาถพิลาสกัลยาณี โดยเสด็จด้วย และสำหรับสิ่งที่น่าสนใจในวันนี้ก็คือ เครื่องประดับอันโดดเด่นของพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ โดยสิ่งที่จะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนก็คือ การเสด็จออกงานในทุกครั้งของเจ้าคุณพระสิรินาถพิลาสกัลยาณี กับการเปลี่ยนเครื่องประดับอันแพรวๆหรูหราสมฐานะ และในทุกๆคอลเลกชันของเครื่องประดับที่เธอนั้นได้สวมใส่ ช่างดูโดดเด่น และทำให้เธอนั้นดูมีออร่าเจิดจรัสขึ้นมาในทันที และเครื่องประดับทุกชิ้นที่เธอนั้นได้สวมใส่ ล้วนเป็นมรดกตกทอดมาจากราชวงศ์จักรีแทบทั้งนั้น โดยในวันนี้เครื่องประดับอันล้ำค่าแพรวๆประดับกายเจ้าคุณพระสิรินาถพิลาสกัลยาณีก็คือสร้อยพระสมรกตล้อมเพชร ซึ่งเป็นพระราชมรดกตกทอดมาจากสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา และพระกุณฑลคู่สำคัญที่สมเด็จพระพันปีหลวงเคยทรง ซึ่งเป็นพระกุณฑลมรกตระย้าล้อมเพชร ระยิบระยับงามจับใจเหลือเกิน และเป็นของรักของหวงจากสมเด็จพระพันปีหลวงอีกด้วย อีกทั้งเธอยังได้ประดับเข็มกลัด อันเป็นเข็มกลัดพระฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งเป็นเข็มกลัดล้อมเพชร มีอุบะห้อยเป็นทับทิมสีแดงอมชมพู และมรกตสีเขียว ซึ่งล้วนเป็นพระราชมรดกตกทอดจากราชจักรีวงศ์ทั้งสิ้น โดยประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายก็ยังได้มีการตั้งคำถามถึงเครื่องประดับของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินี ซึ่งจะเห็นได้ว่าพระองค์ท่านนั้นสวมใส่อยู่เป็นประจำ และพระองค์ท่านก็ไม่ค่อยจะเปลี่ยนเครื่องประดับสักเท่าไหร่นัก โดยได้มีการตั้งคำถามว่าเครื่องประดับเซตนี้มีความหมายว่าอย่างไร และส่อถึงนัยยะอะไรหรือไม่ และถ้าหากทุกคนได้รู้ก็จะต้องอึ้งและจะต้องตกตะลึง ถึงเครื่องประดับที่มีความหมายที่สูงที่สุด ต่อให้เครื่องประดับนับร้อยนับพันคอลเลกชันก็ไม่สามารถสู้เครื่องประดับชิ้นนี้ได้เลย ซึ่งนั่นก็คือ เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่ง มหาจักรีบรมราชวงศ์ ซึ่งทำจากทองคำลงยาแท้ ซึ่งเป็นเครื่องราชชั้นสูงที่สุดในราชวงศ์จักรี และเจ้าคุณพระสิรินาถพิลาสกัลยาณี เธอก็ยังไม่ได้รับสิ่งนี้ แต่สิ่งที่เธอได้รับก็คือ เครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าชั้นที่1และการเปลี่ยนเครื่องประดับอันล้ำค่าแพรวๆซึ่งเหมาะสมกับตำแหน่งและหน้าที่ของเธอในขณะนี้ และสำหรับอีกหนึ่งข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ก็คือความน่ารักสดใสของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา โดยเมื่อวานนี้พระองค์ทรงโพสต์อินสตาแกรมส่วนพระองค์ร่วมฉลองเทศกาลฮาโลวีน โดยในทุกๆปีพระองค์ท่านก็จะไม่พลาดที่จะได้สวมใส่คอสเพลย์เก๋ๆร่วมเทศกาลฮาโลวีนมาโดยตลอด โดยในปีนี้พระองค์ท่านทรงคอสเพลย์เป็นตุ๊กตายองฮี ในเกม AEIOU หยุดจากซีรีส์ดัง Squid Game โดยพระองค์ท่านทรงโพสต์ข้อความว่า Happy Halloween เพราะเราเป็นกำลังใจให้กัน ไม่ว่างไม่ใช่ไม่สวย และหลังจากที่โพสต์นี้ได้ถูกแชร์ออกไป ประชาชนชาวไทยหลายฝ่าย ต่างก็ได้ให้ความสนใจ และต่างก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ดังนี้ ทรงเท่มาก ร่วมสมัย มากครับ และในเพจ Royal World Thailand พวกเขาก็ไม่พลาดที่จะได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ดังนี้ เทศกาลไหนแม่ทรงมิพลาดสำหรับทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาทรงคอสเพลย์เป็นตุ๊กตายองฮี ซึ่งต้องยอมรับว่าทรงจัดเต็มทุกปี ทรงแต่งฮาโลวีนยังไม่แผ่วขนาดนี้ หากแต่งปกติจะขนาดไหนเพคะ และประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายก็ได้ซูมไปเห็นรองเท้าใส่อยู่บ้านเบาๆของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา ซึ่งดูน่ารักมุ้งมิ้งไม่แพ้คนใส่ โดยเป็นยี่ห้อโรเจอร์ไวท์เวีย โดยเสนอราคาเบาๆอยู่ที่ 42,900 ไทยบาท หรือ 1,295 ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเอง ซึ่งก็มีประชาชนชาวไทยหลายฝ่าย ต่างก็ได้ให้ความสนใจ และต่างก็ต้องการไปหาซื้อมาสวมใส่ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งเรียกได้ว่าทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา พระองค์ทรงเป็นอีกหนึ่งแฟชั่นนิสต้าแห่งราชสำนักไทย และพระองค์ท่านก็ไม่เคยตกเทรนด์เลยสักครั้ง และสำหรับอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจในวันนี้ หลังม่านปมร้อน จากกรณีที่พระมหาไพวันหลั่งน้ำตากลางไลฟ์สด จากปมกระแสข่าวพระราชปัญญาสุธี ผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดสร้อยทอง ไม่ได้รับการแต่งตั้งขึ้นเป็นเจ้าอาวาสและประกาศเตรียมสึก โดยล่าสุดพระมหาไพรวันเขาก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความเดือดอีกครั้งว่า อาตมาอาจทำอะไรหลายอย่างไม่เหมาะสม แต่อาตมาไม่เคยนั่งเครื่องบินไปดูบอลต่างประเทศ ไม่เคยทำเดรัจฉานวิชาอย่างเดียรถี ไม่เคยดูโหรทำนายดวง หรือแม้แต่ปลุกเสกผ้ายันแม้แต่ครั้งเดียวตั้งแต่บวชมา และหลังจากที่โพสต์นี้ได้ถูกแชร์ออกไป เรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นประเด็นร้อนอีกครั้งหนึ่ง โดยได้มีการเชื่อมโยงไปถึงพระผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับการแต่งตั้งเจ้าอาวาสวัดสร้อยทอง และก็ได้มีการเชื่อมโยงไปถึงคนในราชสำนักไทยอีกด้วย โดยได้มีการแชร์ภาพถ่ายและโพสต์บางส่วนของพระมหาไพวันดังนี้ หลัง จากที่คุณสรยุทธ์ได้ออกมาแชร์ข่าวเบื้องหลังการเสนอเปลี่ยนตัวเจ้าอาวาสวัดสร้อยทองซึ่งเป็นข่าวจากไทยรัฐและพระมหาไพวันเขาก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์นี้ในทันทีว่า อ้อมันเป็นแบบนี้นี่เอง โดยได้มีภาพเมื่อครั้งอดีตเจ้าคุณพระสินีนาถพีลาศกัลยาณีเธอได้เข้าไปกราบไหว้เจ้าคุณธงชัย ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรและประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายก็ได้เข้ามาสรุปถึงสาเหตุเรื่องนี้ว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังการเสนอเปลี่ยนเจ้าอาวาสวัดสร้อยทองก็คือเจ้าคุณธงชัย ผู้ที่เคยทำผ้ายันเลสเตอร์ซิตี้คนนี้นี่เอง โดยได้มีการสรุปหัวข้อข่าวบางส่วนดังนี้ จากพรบคณะสงฆ์ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการเมื่อต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาได้เกิดกรณีที่พระมหาสมปองและพระมหาไพวัน พระนักเทศน์ชื่อดังแห่งวัดสร้อยทองได้ร่วมกันไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊กด้วยเนื้อหาที่มีความบันเทิงเป็นหลักสอดแทรกธรรมะจนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักโดยกรรมการมส.ได้ระบุว่า สมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีได้ให้เหตุผลที่จะต้องเปลี่ยนตัวพระราชปัญญาสุธีโดยมีมติเมื่อวันที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมาเนื่องจากพระราชปัญญาสุธีในฐานะเจ้าอาวาสวัดสร้อยทองมีความย่อหย่อนต่อหน้าที่ สำหรับพระราชปัญญาสุธีผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดสร้อยทองทางมส.ได้มีมติรับรองเสนอแต่งตั้งขึ้นเป็นเจ้าอาวาสวัดสร้อยทองพระอารามหลวงในการประชุมมส.เมื่อวันที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมา หรือเมื่อประมาณ 2 เดือนเศษพร้อมกับพระโพธิมงคลเจ้าอาวาสวัดนิมมานรดีที่สมเด็จธงชัยได้เสนอย้ายข้ามฟากมาเป็นเจ้าอาวาสวัดสาเกตเช่นเดียวกับพระราชพิพัฒนโกศลเจ้าอาวาสวัดเสวตฉัตรที่ข้ามมาเป็นเจ้าอาวาสวัดพิชยญาติการามพระเทพประสิทธิคุณผู้ช่วยโดยในวันนี้พระมหาไพรวันเขาก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความเขียนจดหมายเปิดผนึกถึงท่านเจ้าประคุณสมเด็จธงชัยจนเป็นกระแสฮือฮาและก็เป็นกระแสที่ได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางอีกครั้ง โดยได้มีข้อความสรุปคร่าวๆดังนี้ กราบเรียนถึงท่านเจ้าประคุณหากท่านเจ้าประคุณไม่เห็นแก่เกล้ากระผมก็ขอความมีปัญญาญาณของท่านเจ้าประคุณได้โปรดติตองและมีความกรุณาต่อพระราชปัญญาสุธีซึ่งเป็นอาจารย์ของเกล้ากระผมและรั้งตำแหน่งรักษาการเจ้าอาวาสอยู่ตอนนี้ผู้มิได้มีมนทินในส่วนใดเลยมิได้เป็นผู้หย่อนยานในการปกครองดูแลพระลูกวัดอย่างที่มีคนกล่าวอ้าง ขอพระเดชพระคุณได้ทรงไว้ซึ่งความมีพรหมวิหารธรรมความเป็นธรรมตลอดจนถึงความยุติธรรมต่ออาจารย์ของเกล้ากระผมด้วยและหลังจากที่หัวข้อข่าวนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไปประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้เป็นจำนวนมากดังนี้ ค่าของพระอยู่ที่คนของใคร อ้อเพิ่งเข้าใจเป็นแบบนี้นี่เอง มิน่าล่ะ เด็กใครรู้กัน ยุคนี้ค่าของคนมันอยู่ที่คนของใครนะจ๊ะ รอท่านพระเดชพระคุณทำยันกันโกงเลือกตั้งอยู่ พวกปลุกเสกเป็นเดรัจฉานวิชาทั้งนั้น ไม่รู้ว่าบวชมาได้ศึกษาพระวินัยบ้างหรือเปล่า ฝ่ายแม่นี่ได้ยศได้ตำแหน่งพรึบพรับเลย รักแม่นะ วาสนาดีมากแม่ ให้ภาพเป็นคำตอบ ตีให้ตายก็ไม่โป๊ะนะจ๊ะ ซึ่งเรียกได้ว่าทุกเรื่องราวในวันนี้นั้น ยังเป็นประเด็นที่ร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง และประชาชนชาวไทยหลายฝ่าย ก็ยังคงเฝ้าจับตามอง ถึงทุกสถานการณ์ในขณะนี้ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ในราชสำนักไทย สถานการณ์ในวงการพระสงฆ์และสถานการณ์ทางการเมืองที่ยังร้อนแรงไม่แพ้กัน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้